สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป้าน้าอา พี่น้องพ้องพี่ ทุกๆคนครับผม ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชม แต่ละคลิปที่ลงไปนะครับผม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าอย่าจนกันเลยนะครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที นี่ครับ มันขนาดนี้แล้ว รถติด อันนี้จะไปรับลูกค้าประจำนะครับผม รับลูกค้าประจำ ก็นัดแปดโมงครับผม นี่เจ็ดโมงสี่สิบสี่แล้ว กำลังจะเข้าไปรับลูกค้าประจำนะครับผม วันนี้มีงานพิเศษ ไม่ต้องวิ่งจรนะครับผม งานไปไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกัน มาลุ้นกันครับผม กับบทบาทแท็กซี่สายลุยครับผม ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการไปทำธุระ ต่างๆ หรือไปเที่ยวหรือนำเที่ยว เพราะเราคือสายบริการครับ บริการทุกระดับประทับใจทุกทุกท่านที่ใช้บริการเรานะครับผม จะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน ไม่เชื่อมาลองใช้บริการกันดูครับผม หรือว่าใครมีญาติอยู่ต่างประเทศนะครับ บินมา ประเทศไทยนะครับ จะให้ไปรับแล้วเอาไปส่งต่อที่ภูมิลำเนา ติดต่อมาได้เลยครับผม ขณะนี้รถติดแล้ว ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ เบอร์นี้เบอร์เดียวครับผม เบอร์นี้เบอร์เดียว ใช้มาเกือบยี่สิบปีแล้วครับผม เบอร์นี้เบอร์เดียวครับผม ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ อยากใช้บริการติดต่อมาได้เลยครับผม จองคิวนัดคิวล่วงหน้าได้เลยครับผม ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไป นี่ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแต่ละคลิปละคลิปนะครับผม ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนกันเลยนะครับผม อันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ